อธิบายปมความขัดแย้งอิสราเอลปาเลสไตน์ให้เข้าใจสั้นๆภายใน สาม นาทีค่ะ วาทกรรมเด็ดที่ตอนปาเลสไตน์ถูกโจมตีจากอิสราเอลทำไมไม่เป็นข่าวบ้างทำไมคนทั่วโลกถึงตราหน้าว่าฮามาสเป็นผู้ก่อการร้ายจริงหรือไม่ ฟังคลิปนี้ให้จบฝากกดติดตามแชร์ repost ด้วยค่ะ เหตุเกิดจากเมื่อพันกว่าปีก่อนค่ะ ที่มีชาวยิวอพยพมาอยู่ในพื้นที่ตรงนี้ที่เป็นที่ตั้งของประเทศอิสราเอลและปาเลสไตน์ในปัจจุบัน ตามหลักศาสนาของอิสลามและยูดายนะคะ ได้เชื่อว่าในพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ของพระผู้เป็นเจ้าทรงสัญญาไว้และเมื่อต้นคริสตศตวรรษที่ ยี่สิบอะค่ะ มีชาวยิวก็อพยพมาอยู่ณพื้นที่ตรงนี้
และชาวปาเลสไตน์ก็ไม่เห็นด้วยค่ะ จึงจับมือร่วมกันกับชาติอาหรับเพื่อต่อต้านอิสราเอล
และชาวอิสราเอลก็จับมือร่วมกันกับฝั่งยุโรปและอเมริกาค่ะ ดังนั้นในศึกสงครามครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่สงครามระหว่างสองประเทศอิสราเอลกับปาเลสไตน์ แต่เป็นสงครามเชื้อชาติพันธุ์เลยทีเดียวค่ะ ระหว่างฝั่งยุโรปอเมริกากับฝั่งชาติอาหรับค่ะ ในฝั่งของสงครามสื่อมวลชนนะคะ ฟากยุโรปกับอเมริกาก็พยายามนำเสนอข่าวให้ปาเลสไตน์และกลุ่มฮามาสเนี่ยดูเป็นผู้ก่อการร้ายค่ะ ในฟากอาหรับเองอะค่ะก็กำลังพยายามทำให้อิสราเอลเนี่ยดูเป็นผู้ร้ายที่เข้ามาแย่งพื้นที่ในโซนอาหรับของตน ผลกระทบที่เกิดขึ้นกับคนไทยตอนนี้ที่อาศัยอยู่ที่อิสราเอลนะคะ มีคนไทยเจ็บแปดราย เสียชีวิตสองราย ก็ติดอีกสิบเอ็ดรายว่าถูกจับเป็นตัวประกัน ตามหลักจิตวิทยาค่ะ ความขัดแย้งสงครามที่เกิดขึ้นมาอย่างยาวนานขนาดนี้ เป็นเหตุเพราะว่าอิสราเอลก็ถือความเชื่อของอิสราเอล ปาเลสไตน์ก็ถือความเชื่อของปาเลสไตน์ค่ะ ต่างฝ่ายต่างยึดมั่นถือมั่นไม่มีใครลดลาวาศอก และเชื่อว่าสงคราม ความรุนแรง การฆ่าชีวิตจะยิ่งทำให้ตนเองนั้นชนะมีอำนาจเหนือกว่าคนอื่น แต่เมื่อไหร่ล่ะคะ ที่ประวัติศาสตร์จะสอนให้พวกคุณรู้ว่า ความรุนแรง ความสูญเสียนั้น มันไม่ได้ช่วยอะไรเลยค่ะ และดาเชื่อว่าสิ่งนี้คือพวกเราทุกคนอยากจะบอกให้ทั้งปาเลสไตน์และอิสราเอลหยุดโจมตีกันสักทีเถอะ แต่พวกเราก็ทำไม่ได้หรอกถูกไหมคะ แต่สิ่งหนึ่งที่พวกเราทำได้ค่ะ ดาอยากเชิญชวนทุกท่านทุกคนทุกศาสนา ทุกชนชาติเลยค่ะ ดาอยากเชิญชวนทุกคนให้เราได้ตั้งจิตอธิษฐาน สมาธิคือของกลางของโลกที่จะสามารถสร้างสันติภาพสันติสุขให้เกิดขึ้นได้ อธิษฐานถึงพระเจ้า พระพุทธเจ้า พระเยซู ทุกศาสนาทุกความเชื่อ รวมจิตกันแผ่เมตตาให้โลกใบนี้เกิดสันติสุข เกิดสันติภาพในเร็ววันค่ะ ขอความสงบสุขจงเกิดขึ้นกับอิสราเอลและปาเลสไตน์ ขอให้ทุกคนปลอดภัยรอดชีวิตในเร็ววัน มนุษย์ทุกคนคือเพื่อนร่วมโลก พวกเราคือครอบครัวเดียวกันค่ะ ดาฝากทุกคนกดติดตามแชร์ repost คลิปนี้มาร่วมกันตั้งจิตอธิษฐาน ขอให้สงครามสงบในเร็ววันค่ะ